สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาติดตามแนวทางของน้องพีชนะครับ น้องพีชเป็นเด็กมีเซนส์นะครับ เพิ่นเคยจับลอตเตอรี่เองถืกถึงสามเทื่อในปีก่อนนะครับ เพิ่นจะเป็นคนที่มักจะมีโชคนะครับ ซื้อเองนะครับ ในงวดนี้น้องพีชเห็นหมอรวยนะครับ บอกหมอรวยสามตัวหางเดียวพี่น้องนะครับ น่าจะเป็นโชคลาภนะ คุณยายว่าบ่ได้บอกมาโดนแล้ว เห็นหน้าหมอรวย เพิ่นเลยบอกนะครับ เพิ่นว่าถ้าถืกสิให้เงินบ่นะครับ น้องพีชคือว่าคักแท้นะครับ เพิ่นให้ตัวใดลองไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ
หวยมันถืก 8,000 ถึงมัน
หลานน้อยเด้ยาย
นี่ล่ะ บักนี่ล่ะ
ผู้หันเนี่ย
เออ มันซื้อนำมัน อันมันซื้อนำอีหยังก็อีหลักติ ซื้ออีหลักอันลูกอันยายลี่แหม
เออ ลอตเตอรี่น่ะ
แม่น ซื้ออันถืกสามเทื่อ ซื้อนำอีหลัก มันขายอยู่หั่น
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่เอง
แม่น
เพิ่นจักปีแล้วยาย
จับไปเองได้ 7 ปี
7 ปี
ถืกปีกายนี่
ถืกปีกาย
เออ แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าดวงบ่ดี เพิ่นบ่ถืก เพิ่นว่าบ่ซื้อดอกปีนี้ มันว่าซื้อแล้วก็บ่ถืก มันว่า ปีกายนี่ถืกสามเทื่อ มันถืก ซื้อนำอีหลัก
เพิ่นเว้าย้อนว่าหลานซื้อเองแหละเพิ่นว่าเห็นไหม
เก้า แม่น แม่นเอาจับเอง
เออ
มันถืก 90 หรือ 09 งวดนั้นมันออกเลยสองตัวนี่ ปีกายนี่ 09 นี่มันออกอยู่เลย
ปีนี้เพิ่นบอกเทื่อไปยายปีนี้
บ่ ปีนี้บ่ทันบอก
มีอยู่หั่นนี่เนาะ บอกเฮาหั่นนี่เนาะ เห็นเว้ารวยเพิ่นบอกเลย
มันบอกตัวใดมันก็บ่ได้เจือ
อยู่
ก็เลยว่าเลขมันได้มานำพี่นี่ล่ะ ได้เจ้าของ
เออ เพิ่นสิมีเส้นของเพิ่นเนาะ
แต่ว่าลอตเตอรี่ปีนี้เพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นว่าซื้อ พ่อตาซื้อ บ่ต้องซื้อดอก พ่อตาซื้อแล้วก็เสียเงินซื้อก็ได้
ซุปีนี้เราซื้อเองเด้แม่
ปีกายซื้อเอง นี่ล่ะไปซื้อจักรยานงวดสุดท้ายนี่ได้ 4,000 ลอตเตอรี่ถืก
เอ้า เงินจักรยานมาเนี่ย
นั่นล่ะซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นำอีหลักเด้นั่น
เงินเจ้าของเด้
อัน เออ มันนั่นถือ มันก็เลยไปซื้อเซเว่น ซื้อเงินให้มัน
ป๊าดพี่น้องเอ้ย
4,000 ไปเอาเงิน
นะครับ หลานน้อยซื้อหยังยาย
น้องพีช
น้องพีชเนาะ
ไปเอาอัน ไปซื้ออัน เอาเงินที่พู้นล่ะ อยู่เชียงยืนล่ะ ซื้อนี่ให้มันเซเว่น สร้างนี่แต่ว่าไป
ครับ ซื้อเอาเลย ป๊าด เก่งบ่เก่งพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งรถ
ถืกกันสามตัวงวดหนึ่ง
ถืกสามตัว
เงิน 8,000
สามตัวหน้า สามตัวท้ายสิบ่แม่
ตัวท้ายมัน
ปีนั้นมันถือลอตเตอรี่สามเทื่อเลยบ่
ปีนี้บ่ซื้อ มันว่าซื้อแล้วก็บ่ถืกตัวยาย พ่อตาซื้อก็บ่ให้ยาย บ่ให้ตาซื้อ ตาสิซื้ออิหยังซื้อแล้วมันก็บ่ถืกมันว่า เอา ฮู้จักอยู่ติ ฮู้จัก คิดบ่ซื้อแล้ว ซื้อแล้วก็บ่ถืกมันว่า
มีเว้ากันว่าหั่นเนาะยายเนาะ ผมรอถามเนาะ ผมลองถามเบิ่งเนาะ เพิ่นเลยเว้าขึ้นเลยเนาะ
นั่นล่ะ
แปลกอยู่เด้
แม่น ขลาดเว้าขึ้นแล้วเนาะ
เพิ่นก็สิเจ้าโชคให้หมอรวยเอฟซีตัวเนาะ
เอ้า กูเที่ยวมันก็บ่เว้าเด้
แม่นอยู่
กูเที่ยวมันก็บ่เว้าเด้
ผมก็งงเลยว่า เอ้า มันคือเว้าหั่นน่ะ
อันแง่งมา ถามผู้นี้ถามเลข จะตัวถามเลข มันบอกโลดนะ เอาไหนมาใส่หั่น ใบได้นำเจ้าของนี่ล่ะ
เพิ่นว่าตัวใดก็ยากมัน 8
1 ก่อนเด้
1 ก่อนเนาะ
168 เด้
168 เนาะ ยินบ่คือกันเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะตัวสองตัว 168 861 นี่ล่ะ แต่ว่า 1 ขึ้นก่อนอยู่
ครับ
1 ก่อน
อันหมอรวยได้ยินว่า 8 ว่า 618 เอาเด้อนะครับ ก็ตัดได้นี่แหละเนาะยายเนาะ
เออ
บ่ยากดอก เลข 61 ก็ต้องออกไปว่าหั่นน่ะ ก็สิได้ต้อง 68 กับ 81 นี่ล่ะงวดเนี่ย
มันก็บ่แน่นอนล่ะเนาะ เลขเขาเลขกัน
เลขน้องพีชเนาะ
น้องพีช
เออ คือว่าเป็นคนที่มีเซนส์ของเพิ่น
เออ เอ้า มื้ออันตลาดนัดวันที่ 1 อันเดือนผ่านไปเนาะ เดือนหยังนำเฮา
ครับ
พฤศจิกาติ เดือนหยัง พฤศจิกาเนี่ย คือธันวา ธันวาเด้เนาะ
ครับ
ไปตลาดวันที่ 1 ธันวา เพิ่นไปขอพรโลดดอก
เอ้า
อยู่พระธาตุพนมนั่นน่ะ
ที่
เพิ่นไปขอเองเด้
เออ ได้ยินลาวเว้าอยู่หั่น
เออ ก็ว่าอันจังซั่นจังซี้ มันเว้าไปดอก อัน ขอมาให้มีเงินมีคำ มันเว้าไปเนาะ บอกมันดอก เรียนเก่งมันเว้าไปดอก
ครับ
ลุกขึ้นมา ได้เงิน 10 บาท เงิน 10 บาทนี่มันได้ใส่เป็นแปนจังซี่ล่ะ มันก็พ่อตา ลุกขึ้น พ่อตา พีชได้เงิน 10 บาท เอ้า มันมาได้ใส่ แต่พีชลุกขึ้นมาเห็นเงิน 10 บาทที่เป็นแดนอยู่ ก็เลยให้พ่อตา เฮาบ่ได้เบิ่งเลข
โอ้
บ่ได้เบิ่งเลขมัน
คือเพิ่นให้เพิ่นเป็นพระธาตุพนมจั่งใด เพิ่นก็สิขอโชค
แม่น
เพิ่นมีโชคมาแต่เกิดบ่แม่ผู้นี้ หมายถึงว่าพ่อแม่มีท้องถืกเลขดูหรือยาย
เออ
หลานมีนำถืกเลขดูมีบ่
ก็ถือว่ามันอยู่นำอะ แต่กี้ก็บ่ถืกดอก
โอ้ เพิ่นว่าแต่มาอยู่นำติ
เออ มาอยู่นำบางก็ตาน้อยเอาล่ะ มาอยู่นำตาน้อยพุ่นล่ะ
แต่ว่าพอเพิ่นรู้จักเลขจักเบอร์นี่
ว่าหันแม่เพิ่นก็ว่าถืกตัว ก็ถืก ถืก 50 บาท
ครับ แสดงว่าเราอาจจะเป็นคนมีบุญก็ได้มาเกิดเนาะ หรือเพิ่นมีของเก่าเพิ่น เด็กน้อยเท่านี้ได้ขอพรองค์พระธาตุพนมจำลองเป็นไหมนะครับ
เออ ตอนไปเด้ เอาว่างอัน บ่เท่าบุญจั่งใด พามันไปบูชาผ้าไตรอ้อมโบสถ์เที่ยว ครับ อ้อมสามรอบมันสองคน
นะครับ ได้ยิน
มันมักไปจังซั่น
ครับ เมื่อกี้หมารวยก็เลยขอเพิ่น บ่จักว่าเราบอกเลขเป็นแน่ เว้าหยอกกันซื่อ
เออ
ก็เลยบอกยายในว่า 168 นะครับ
มันก็ขลาดบอกกันเนาะ
ครับ แต่ว่าหมารวยได้ยินว่า 1618 นะครับ
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นเงียบๆ อายๆ จังซี่นะบอก
เออ อยากอายเพิ่นว่าสิจ้างเพิ่นล่ะ พอดีบ่เสียเพิ่นว่า พอดีก็หมารวยก็ทันได้ไปกดเงินอยู่
อายตัว
ก็เลยบ่ได้นำแกนะครับ
คันบ่ได้นี่อย่าอายโลด
ก็เพิ่นก็เลยตัดให้ หมารวยเลยตัดให้เพิ่นนะครับ คือ 61 68 แล้วก็ 18 เป็นแนวทางของน้องพีชในงวดนี้เด้อนะครับ ถือว่ามีโชค หมารวยสัญญากับเพิ่นไว้ว่า
<laughs>
ถ้าออกในสามตัวนี้หมารวยเอาเงิน 100 มาฝากไว้นำซ่างแล้วมาเอาโลดนะ ให้ถือบอกเพิ่นมาเอาโลดเด้อแม่เด้อ
เออ
สิขี่รถมาส่งฝากนำซ่างนี่ล่ะ นะครับ หมอรวยก็รักษาสัจจะเด้อครับเด้อนะครับ
ยายนี่บ่
ให้ออกในสามตัวนี้หมอรวยให้แท้
นำเลขนำเบอร์ดอกมีแต่
ยายบ่ค่อยถืกบ่เลข
บ่ค่อยซื้อพุ้นละ
บ่ซื้อซ้ำ แต่หลานน้อยบอกได้ซื้อรถบ่ยาย
ซื้อตั้งแต่พามันซื้อลอตเตอรี่ มันก็หยิบของมันเอง
คือกระถือของเพิ่น
เออ งวดอันไปอัน บางแม่ใหญ่ผู้นี้ตาย แม่เฒ่าหมู่เฒ่าลีตาย
ครับ
งวดก็ถืกที่ก็ถืกใบเดียว 4,000 น่ะ
4,000
เออ งานแม่ใหญ่สุนีน่ะ ลอตเตอรี่
เพิ่นให้ยายเบิดบ่
<laughs>
ก็ขออยู่ ขอบ่หลาย นอกจากว่าได้อยากได้จักรยาน อยากได้
เพิ่นมาซื้อก็เลยซื้อลองเบิ่ง
ครับ
เขาเจ้ามาขายก็เลยซื้อลองเบิ่ง ก็เลยถืก บ่ซื้อน้อยใบเด้ ซื้อห้าใบพุ้น ถืกใบเดียว
ยายน่ะ เพราะว่าหลานน้อยเพิ่นนี่ไปจับแล้วมาเอาเงินนำยายบ่
เอายายจ่ายให้
โอ้
อีหลักมันไปขาย มาอีหลา มาอีก มาอีก เพิ่นมักแต่ 000 เอาอย่าเอาหลายศูนย์ มันสิบ่ถืก 00 บัดยายจิ๋มขายของนะ
ครับ
เอายายเจ้าอย่าไปจะหา ปล่อยให้มันเอาโลดว่าซั่นว่า งวดมันออกอีหลี 09 ไหม ออกอีหลีไหม เลขล่าง 09 งวดนี้
ครับ
มันบอกตัวอย่างแน่ดอก มันสามตัวก็ถืกนำเทื่อหนึ่ง สองตัวก็ถืก มันมีหลัก
ครับ
มันถืกสามตัว
แสดงว่าเป็นคนมีเซนส์เนาะ น้องพีชเนาะครับ
บัดถืกแต่ปีนั้นล่ะปีนี้มันซื้อจักเทื่อ
ครับ
มันว่าซื้อแล้วก็บ่ถืก เอาตัวเจ้าของมันล่ะว่า
ครับ แต่ว่าก็แปลกอยู่ เมื่อกี้นี่ถามมันก็บอกเลยไหม
ธรรมดาเนาะ มันสิไป มันสิตัดไป อัน ธ.ก.ส. ให้มันเห็น มันสิซื้อเด้ อันนี้มันบ่ซื้อ มันว่าซื้อแล้วก็บ่ถืก
มีงวดนี้เนาะแม่เนาะ ที่บอกเนาะ
นั่นล่ะ
ปกติเว้าก็บ่เคยเว้า
บ่แล้ว เอ้า เอาตัวใดล่ะได้ว่า
เอาแต่นั้นน่ะ
ข้อยซื้อไว้ถุงหนึ่งแล้วยังทันกินอยู่
ก็ถือว่าแปลก
ถุง เนาะ 20 บาท
ครับ
ก็ถือว่าอาจจะเป็นโชคของเอฟซีทางช่องอะไรเนาะแม่เนาะ ในงวดนี้เนาะ
เสี่ยงเบิ่งซั่นล่ะ
ลองเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ มักก็ต้องค่อยซื้อนะครับ
แนวมื้อนี้มันจะเสี่ยงเบิ่งอะเนาะ
แต่ว่าน้องพีชเนี่ยเราเป็นคนที่ดวงดี มีโชคอยู่แต่ใดนะครับ เคยถืกลอตเตอรี่เอง ซื้อเอง
แม่น
นะครับ ซื้อจนได้ขี่จักรยานเองเลยนะ
แม่น
นะครับ เพิ่นก็ให้มา 168 นะครับ แต่ว่าหมอรวยได้ยิน
ทางนี้เหรอพาไปซื้อ
618 นะครับ ก็เลยตัดให้เพิ่นคือ 61 68 แล้วก็ 18 นะครับ ในแนวทางของน้องพีชในงวดนี้
รถ 2,000 กว่านี่ รถเพิ่น 2,300
ว่าอยู่ของเป็นรถงามแท้วะ ผมว่าให้ว่าได้ถามยายก็บ่ฮู้เด้ว่าเราเป็นเงินเราเอง
ซื้อมาจากนั่นพุ้นแหล้ว เซเว่น พาไปเซเว่นพุ้นแหล้ว
ครับ เอาในงวดนี้ก็
สามีพาไป
ลองตามในทางน้องพีชลงเด้อนะครับ เด็กมีเซนส์นะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นถืก ให้เพิ่นถืกตัวนี้มาเอารถเงินร้อย
บัดดาของผู้ลุงคือบ่ถืกพุ้นน่ะ จะว่าจักเท่าใดพุ้นน่ะ จะว่าจักใบห้าหกใบก็บ่ถืกจักอันพุ้นน่ะ สามีว่า เอามาให้เบิ่งเนาะ อันนี้ซื้อใบเดียวนี่ก็สิถืกติพุ้นน่ะว่า
เออเนาะ แปลกนะยายเนาะ ก็สิเป็นคนที่มีเซนส์เนาะ
จับมาใบหนึ่งมันถืกโลดเลยว่า
ผมสำเนียงผมจะไปหาเหล็กตะกี้หน่อยได้ยายผม
แต่ว่าตัวใดมันก็บ่ ก็จื่อได้แต่โดนแล้วเนาะ แต่ปีกายนี่ ผมก็ซื้อแต่ปีกาย
ผมจะขอพร ขอเลข ขอโชค ขอหยังเป็นเด้
เอามันปีกายบ่ล่ะ
จังว่าเพิ่นได้น้อยเพิ่นได้ขอพระธาตุพนมเป็นตรงนี้
ซื้อตั้งแต่ต้นปีนี้ติ
ครับ ครับ สำหรับน้องยายเนาะ
ปีกาย
ให้โชคหมานนำน้องพีชเด้อนะครับ ให้ออกในสามตัวนี้มาเอาเงิน 100 โลดนำสร้างเลย เดี๋ยวฝากไว้ให้ดอก เอา ขอบคุณคุณยายหลายเด้อนะครับ
โอ้ย ให้มันถืกแน่เถาะ
เว้าแทน เว้าแทนนั่นลูกหลานเนาะ
เออ
ขอบคุณหลายๆครับที่แบ่งปันแนวทางดี
แต่ว่ามันบอกกับตัวงามนี่เนาะ
ของน้องพีชนะครับ อ้าว โชคๆ มันๆ ครับ สวัสดีครับ
ตัวงามนี่